หมู่บ้านกอทูเลตั้งอยู่ในขุนเขาภูดอยสูงทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสาละวิน เป็นหมู่บ้านห่างไกลลี้ลับยากที่คนต่างถิ่นไม่ชำนาญเส้นทางจะเข้าไปถึงได้โดยง่ายเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ ข้าวไร่นาบนดอยได้ผลผลิตดีทุกๆปีสินค้าออกที่สำคัญของหมู่บ้านนี้คือน้ำผึ้งป่าที่มีรสชาติหวานหอมซึ่งมีอยู่มากมาย ตำนานเก่าแก่ของหมู่บ้านเล่าขานสืบต่อกันมาว่าในหุบเขาซึ่งเต็มไปด้วยรังผึ้งนับพันๆรังซึ่งห้อยแขวนอยู่บนยอดไม้นั้นมีถ้ำใหญ่อันเป็นที่สถิตของผีร้ายที่ทรงมหิทธิฤทธิ์ ปู่ย่าตาทวดบอกว่าผีร้ายนั้นเป็นอสูรหรืออสุรกายตัวใหญ่ดำทะมึนขนยาวรุงรังกลิ่นเหม็นสาบสาง ตาแดงราวกับดวงไฟที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา อสูรตนนี้จะปรากฏตนขึ้นปีละครั้งในคืนแรม1ค่ำเดือนยี่ ซึ่งเป็นค่ำคืนในฤดูหนาวที่เยือกเย็นทุกครั้งที่มันปรากฏตนมันจะส่งเสียงร้องก้อง เป็นเสียงคำรามที่น่าสะพรึงกลัวติดต่อกันยาวนาน เสียงสยองของมันจะกระชากขวัญกระชากสติของผู้คนชาวบ้านในดงดอยแห่งนี้ให้ผวาแทบสิ้นใจ และ จะมีคนสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยคนหนึ่งหรือบางปีก็สองคนเสมอ ชาวบ้านต่างหวาดกลัวกันมากพากันหาทางปราบและกำจัดอสูรถ้ำตนนี้ด้วยการหาหมอผีหมออาคมมาทำพิธีขับไล่มันหลายครั้งแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเลยสักหนเดียวซ้ำร้ายหมอผีบางคนก็ล้มตายขณะที่กำลังทำพิธีสะกดมัน ผู้เฒ่าเก่อซึ่งเป็นผู้อาวุโสอายุยืนยาวถึง90ปีแล้วได้เล่าว่า ผู้เฒ่าเองเคยอยู่ในเหตุการณ์ทำพิธีสะกดวิญญาณอสูรในคืนวันหนึ่งยังจำเหตุการณ์ได้ติดหูติดตามาจนกระทั่งบัดนี้ ครั้งนั้นชาวบ้านได้ไปหาหมอผีอาคมที่เชี่ยวชาญมาจากเมืองมอญ หมอผีชาวมอญเมืองมะละแมงตั้งศาลเพียงตาทำพิธีที่หุบเขาใกล้ๆกับหมู่บ้าน ตอนนั้นผู้เฒ่ายังเป็นหนุ่มอายุ 25 ปี มีความกล้าหาญได้ออกไปกับชาวบ้าน10 กว่าคนไปร่วมทำพิธีกับหมอผีชาวมอญ ไปกันตอนใกล้ค่ำช่วยกันตั้งหลักไม้เอาสายสิญจน์พาดโยงเป็นวงกว้างตั้งศาลเพียงตาไว้ภายใน แล้วก่อไฟกองใหญ่ๆลุกโพลงส่องสว่างไปทั่ว หมอผีชาวมอญแจกสายสิญจน์ให้ผู้คนที่เข้าร่วมพิธีทุกคนคล้องคอไว้บางคนก็พันไว้ที่หัว พอพระจันทร์ลอยพ้นสันดอยก็เซ่นสรวงด้วยไก่ต้ม3ตัวเหล้าขวดหนึ่งยาสูบมวนใหญ่3มวนธูปกำใหญ่จุดปักบูชาส่งกลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวน หมอผีชาวมอญสวดบริกรรมอาคมเป็นภาษามอญอยู่เป็นเวลานานที่พานไม้ด้านหน้ามีมีดหมอเล่มใหญ่ลงอาคมวางพาดไว้ ติดติดกับพานมีหยวกกล้วยขนาดใหญ่ยาวประมาณศอกหนึ่งวางอยู่บนพื้นดินด้านหน้าหมอผีสวดบริกรรมทำพิธีอยู่จนถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ผีตนนั้นก็ยังไม่ปรากฏตน ทุกๆคนต่างพากันง่วงเหงาหาวนอนไปตามๆกัน แต่แล้วในทันใดนั้นเมื่อดวงจันทร์แรม1ค่ำลอยดวงถึงกลางฟ้าจู่ๆก็มีลมป่าพัดอื้ออึงลงมาจากทางยอดภูอันเป็นถิ่นถ้ำที่อยู่ของอสูรตนนั้นปรากฏเสียงร้องคำรามแหบกร้าวอย่างน่าสะพรึงกลัวดังแว่วมา กลิ่นเหม็นสาบสางฟุ้งตลบอบอวนลอยมาตามสายลม ผู้เฒ่าเกิดจำได้แม่นยำอสูรตนนั้นสูงใหญ่กว่าคนธรรมดาถึง 4-5 เท่า มันยืนเด่นอยู่บนแผ่นผาหน้าถ้ำของมัน มันแหงนหน้าขึ้นมองฟ้ามองจันทร์แล้วส่งเสียงคำรามร้องอยู่ยาวนานคนที่แลเห็นและได้ยินเสียงต่างตะลึงมองตัวสั่นงันงกหมอผีชาวมอญคนนั้นบริกรรมคาถาหยิบกำด้ามมีดหมอแล้วกระแทกแทงลงไปที่ท่อนหยวกกล้วยอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า จะเป็นด้วยพลังของมีดหมออาคมหรือไม่ก็สุดที่จะคาดเดา อสูรถ้ำตนนั้นมันหยุดคำรามแล้วก้าวเดินมุ่งหน้าลงมายังบริเวณอันเป็นที่ตั้งสถานที่ทำพิธี พอมันเข้ามาใกล้พ่อเฒ่าเกิดและทุกคนในที่นั้นเห็นมันได้ถนัดตาแดงกลมโตขนาดเท่ากำปั้นของมันลุกเป็นไฟแดงจ้าปากกว้างอ้าเขี้ยวแหลมงอกออกมาจากมุมปากเห็นแล้วขวัญหายสยองขน มันอ้าปากคำรามตาจ้องข่มขู่ใส่ทุกๆคนจนไม่อาจจะทนสะกดใจต่อความหวาดกลัวนั้นต่อไปได้อีก ต่างคนต่างผุดลุกขึ้นวิ่งหนีออกจากวงด้ายสายสิญจน์ไปคนละทิศคนละทางส่งเสียงร้องก้องไปด้วยความตกใจสุดชีวิตผู้เฒ่าเกิดกับคนอื่นๆหลายคนวิ่งกลับมาถึงหมู่บ้าน เสียงอสูรตนนั้น ยังคงคำรามยังเกรี้ยวกราดไม่ยอมหยุดลงโดยง่ายจนประมาณ 2:00 มันจึงค่อยๆสงบแล้วเงียบลง เมื่อพากันกลับออกไปติดตามหาผู้สูญหายก็ได้พบว่า หมอผีชาวมอญและชาวบ้านอีกคนหนึ่งตกเป็นเหยื่อของมันคือหายไปอย่างไร้ร่องรอยตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ปีต่อๆมาเมื่อเห็นว่าปราบมันไม่ได้ พอถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนยี่คราวใด ก็จะพากันอพยพหลบออกจากหมู่บ้านไปชั่วคราวเพื่อให้พ้นจากอำนาจเสียงที่น่าสะพรึงกลัวของมัน พอผ่านคืนแรมอาถรรพ์หนึ่งค่ำไปแล้วจึงพากันอุ้มลูกจูงหลานกลับเข้าสู่หมู่บ้าน เป็นอยู่เช่นนี้ทุลักทุเลไปทุกๆปี อสูรร้ายในถ้ำตนนั้นยังส่งเสียงเขย่าขวัญสืบต่อมาอีก5 ปีจึงได้มีคนดีมีวิชามาสะกดมันได้ เข้าพรรษาปีนั้นมีพระภิกษุชรารูปหนึ่งกับสามเณรน้อยรูปหนึ่งจาริกมาหยุดพักปักกรดอยู่ข้างๆหมู่บ้านชาวบ้านเกิดศรัทธาพากันทำกระท่อมไม้ไผ่มุงด้วยใบหญ้าคาถวาย เป็นที่พักให้ท่านอยู่จำพรรษาพระภิกษุชรารูปนั้นได้อบรมสั่งสอนชาวกะเหรี่ยงในหมู่บ้านกอทูเลทุกๆคนให้นับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งท่านให้ชาวบ้านนำท่อนไม้หอมท่อนใหญ่สูงประมาณศอกหนึ่งมาให้ท่าน แล้วท่านก็ค่อยๆแกะสลักไม้หอมท่อนนั้นให้เป็นพระพุทธรูปที่งดงามให้ชาวบ้านเอาไว้พากันกราบไหว้ ท่านสั่งสอนให้ชาวบ้านไหว้พระสวดมนต์ก่อนเข้านอนทุกค่ำคืน บทสวดที่ท่านสอนนั้นไม่ยาวเป็นบทที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าสามหนแล้วต่อด้วยคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สวดภาวนาซ้ำไปซ้ำมาอยู่เช่นนั้นและสอนให้ฝึกนั่งสมาธิกรรมฐานหลับตาภาวนาในใจว่าพุทโธ พุทโธ ชาวบ้านศรัทธาทำตามคำสอนของท่านบังเกิดความสุขสงบในจิตใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พระภิกษุชรารูปนั้นท่านชื่อครูบาเทเป็นพระมาจากเมืองยางแดง มีศีลาจารวัตรเคร่งครัดยิ่งนักชาวบ้านทุกๆคนรักเคารพท่านประดุจพ่อแม่ทุกร้อนสิ่งใดก็ไปปรึกษาหารือท่านท่านก็ช่วยเหลือให้คำแนะนำ ทำให้ชาวบ้านที่ทุกข์ร้อนสบายใจพบกับความร่มเย็นกันทั่วหน้า ชาวบ้านต่างพากันเล่าเรื่องอสูรร้ายในถิ่นถ้ำให้ครูบาเทได้รับฟัง และขอให้ท่านอยู่ช่วยคุ้มครอง จนกระทั่งถึงวันแรม1ค่ำเดือนยี่ปีต่อมาเมื่อถึงวันอาถรรพ์ในตอนกลางวัน ท่านให้ชาวบ้านที่หวาดกลัวพากันอพยพออกจากหมู่บ้านไปชั่วคราว ส่วนท่านกับสามเณรน้อยยังคงพักอยู่ในหมู่บ้าน โดยมีผู้ชายที่กล้าหาญอาสาอยู่เป็นเพื่อนด้วย5 คน ซึ่งในจำนวนนั้นก็มีผู้เฒ่าเก่ออยู่ด้วย ตอนนั้นผู้เฒ่าเก่ออายุได้30 ปี พอพลบค่ำดวงตะวันลับลงหลังยอดดอยความมืดก็ปกคลุมบรรยากาศที่เคยเซ็งแซ่ด้วยเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะของผู้คนชาวบ้านก็สูญหายกลายเป็นความเงียบสงัดวังเวงไปทั้งสิ้นเพราะไม่มีผู้คนเหลืออยู่ ต่างพากันอพยพหนีไปจนหมดมีเพียงสุนัขส่งเสียงหอนโหยหวนวังเวงอยู่เป็นระยะระยะ ท่านครูบาเทบอกและพูดปลอบผู้ชาย5 คน ที่อยู่เป็นเพื่อนท่านว่า โยมเอ๋ยไม่ต้องกลัวนะพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณจะช่วยคุ้มครองรักษา ไม่ให้อสูรร้ายตนนั้นทำอันตรายพวกโยมได้อย่ากลัวกันเลยไหว้พระสวดมนต์กันแล้วก็พากันหลับนอนให้สบายเถอะ แล้วท่านก็พาทุกๆคนไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิอยู่พักหนึ่ง ก็ให้ทุกๆคนพักนอนส่วนตัวท่านนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าฐานพระพุทธรูปไม้แกะสลักซึ่งมีตะเกียงน้ำมันจุดส่องริบหรี่ริบหรี่อยู่ ผู้เฒ่าเก่อและเพื่อนๆก็ไม่มีใครกล้าหลับนั่งบ้างนอนบ้างลืมตาโพลงคอยระวังตัวกันอยู่ครั้นพอถึงเที่ยงคืนอันเป็นเวลาปรากฏตัว เจ้าอสูรถ้ำตนนั้นก็ส่งเสียงร้องคำรามดังแว่วมาเสียงของมันก้องสะท้อนสถานไปทั่วป่าดงภูดอย ผู้เฒ่าเก่อและเพื่อนๆตัวสั่นหวั่นไหวสามเณรน้อยลูกศิษย์ของท่านครูบาก็มีอาการดุดกันแต่ท่านครูบาเทไม่กลัว ท่านลุกขึ้นเดินลงไปยังลานดินหน้ากุฏิสามเณรน้อยก็วิ่งตามลงไปยืนตัวสั่นอยู่ข้างหลังของท่านพ่อเฒ่าเก่อและชาวบ้านก็พากันลงไปยืนเป็นกลุ่มอยู่ด้านหลังท่านด้วย เสียงของอสูรตนนั้นคำรามดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาตามลำดับแล้วทุกคนก็ได้เห็นมันยืนทะมึนเป็นเงาดำราวกับยักษ์ปักกะลัน ดวงตาลุกโพลงแดงจ้ากลิ่นเหม็นสาบสางราวกับซากศพแห้งๆค้างปี อสูรตนนั้นแหงนหน้าขึ้นฟ้ามองดูดวงจันทร์แล้วร้องคำรามพอมันร้องก็บังเกิดกระแสลมพัดจนปั่นป่วนหมุนวนหวั่นไหวหลังคาหญ้ากุฏิของท่านครูบาพเยิบพยาบบางส่วนก็ปลิวหายไปกับสายลมอันเกิดจากพลังของอสูรทุกคนเห็นท่านครูบาเทล้วงหยิบเอาของบางอย่างออกจากย่าม ซึ่งก็ไม่แน่ชัดว่าเป็นสิ่งใดเนื่องจากมันมืดและเหตุการณ์ก็ฉุกละหุกเลวร้ายกำลังอยู่ในความตกอกตกใจกันทุกๆคนท่านขว้างของในมือไปยังอสูร พลันของสิ่งนั้นก็กลายเป็นก้อนเพลิงแดงเจิดจ้าครั้นพอต้องร่างก็ลุกพรึบกลายเป็นกลุ่มไฟลุกไหม้ท่วมร่างของเจ้าอสูรผีอสูรตนนั้นดิ้นรนเกลือกลิ้งทุรนทุรายด้วยความเร่าร้อน มันพยายามวิ่งวิ่งหนีกลับไปทางถิ่นถ้ำของมันมันร้องโหยหวนดังแว่วมาจนกระทั่งลับหายไป คืนนั้นทุกคนปลอดภัยไม่มีคนตายจากอาถรรพ์ร้ายของอสูรรุ่งเช้าท่านครูบาเทและชาวบ้านตามขึ้นไปยังถ้ำบนดอยอันเป็นที่สิงสู่อาศัยของมันท่านได้ทำพิธีสะกดวิญญาณของมันไว้ด้วยมนต์ แล้วนับตั้งแต่นั้นมาอสูรถ้ำตนนั้น ก็ไม่เคยปรากฏตนออกมาส่งเสียงร้องเรียกขวัญเรียกวิญญาณของคนอีกเลย ท่านครูบาเทผู้ทรงคุณรูปนั้นอยู่จำพรรษาที่กอทูเล2 ปีจึงอำลาญาติโยมจากไปท่ามกลางความรักความอาลัยของชาวบ้านทุกๆคน การเวลาแห่งชีวิตในขุนเขาภูดอยของหมู่บ้านกอทูเลผ่านไปอย่างสงบสุข เรื่องราวเหตุการณ์ของอสูรถ้ำตนนั้นกลายเป็นเพียงตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานของชาวบ้านคนรุ่นนั้นไม่มีใครหลงเหลืออยู่เพราะต่างล้มหายตายจากกันไปจนหมดสิ้น เหลืออยู่เพียงคนเดียวคือพ่อเฒ่าเก่ออายุ90 ปีคนนี้เพียงคนเดียวเท่านั้น ลูกหลานคนรุ่นใหม่ๆต่อมาบางคนก็เชื่อตำนานนี้แต่ก็มีหลายคนที่ไม่เชื่อว่าอสูรถ้ำจะมีตัวตนจริง มีหลายคนขึ้นไปพิสูจน์ยังถิ่นถ้ำบนดอยแห่งนั้นก็ไม่ผ่านพบสิ่งที่น่ากลัวลี้ลับแต่อย่างใด คนรุ่นใหม่บางคนเคยพูดว่า ตำนานเก่าของผู้เฒ่าเกอเป็นเพียงเรื่องปรำปราเท่านั้นไม่มีจริงหรอก อสูรอเสริญที่ไหนพอเฒ่าเกออายุ90 ปีแล้วแกก็เล่าตำนานนิทานของแกไปอย่างนั้นแหละ แต่แล้วในปีที่ผู้เฒ่าเกออายุได้91 ปีคือเมื่อปีกลาย เหตุการณ์ร้ายสยองขวัญที่ผู้คนชาวบ้านไม่เคยพบเห็นก็บังเกิดขึ้นเหมือนกับเหตุการณ์ในตำนานที่ผู้เฒ่าเก่อเคยเล่าไว้ นั่นคือในคืนแรม1ค่ำเดือนยี่ตอนเที่ยงคืนจู่ๆชาวบ้านที่พากันหลับไหลอยู่อย่างผาสุกก็ต้องพากันผวาตื่น เพราะได้ยินเสียงร้องคำรามแห่โผยสยองขวัญดังแว่วมา เสียงนั้นดังขึ้นดังขึ้นจนชาวบ้านทุกๆคนต่างพากันหวาดกลัวขนลุกพองสยองเกล้า ผู้เฒ่าเก่ออุทานส่งเสียงให้ลูกหลานในเรือนของตนได้ยินว่า ลูกเอ้ยหลานเอ้ยเสียงนั่นคือเสียงร้องเรียกขวัญเรียกวิญญาณของอสูรถ้ำ ข้าจำได้คุณพระช่วยมันกลับมาอีกแล้วเหรอนี่มนต์สะกดวิญญาณของครูบาเทเสื่อมคลายไปแล้ว จริงเหรอพ่อเฒ่าจริงเหรอ หลานสาวของผู้เฒ่าถามหวาดสะดุ้งกลัวจนตัวสั่นเทา จริงพวกแกคอยดูพรุ่งนี้เช้าจะต้องมีข่าวคนในหมู่บ้านหายไปอย่างไร้ร่องรอย เสียงอันน่าสะพรึงกลัวนั้นดังอยู่ยาวนานดังๆหยุดๆจนตีหนึ่งจึงเงียบหายไปครั้นพอเสียงนั้นเงียบหายไปได้สักพักก็มีเสียงอย่างใหม่เกิดขึ้นนั่นคือมีเสียงเคาะเกราะสัญญาณบอกเหตุร้ายดังรัวก้องขึ้นถี่ยิบมาจากบ้านของผู้ใหญ่บ้านเมื่อหลายๆคนจุดคบไฟรีบรุดไปฟังข่าวต่างก็ต้องสะดุ้งตกใจเมื่อได้รู้ว่ามีคนในหมู่บ้านหายตัวไปถึง2 คนเป็นผู้หญิงทั้งคู่คนหนึ่งเป็นเด็กสาวอายุ16 ปีส่วนอีกคนหนึ่งอายุ40 ปี พอเสียงผีบนดอยมันร้อง พวกเราก็ตกใจมาได้สติรู้ตัวอีกทีหนึ่ง นางนอร์เวย์ก็หายไปแล้วไม่รู้ว่าหายไปตอนไหน ญาติของนางนอร์เวย์ต่างพากันเล่าส่วนคนในบ้านของนางนอบือซึ่งก็หายไปด้วยก็ได้เล่าเหตุการณ์ตรงกัน ชาวบ้านต่างพากันจุดคบเพลิงแยกย้ายกันค้นหาทั่วหมู่บ้านและชายป่ารอบๆจนค่อนแจ้งแต่ก็ไม่พบหญิงทั้งสองคนเลยผู้เฒ่าเก่อก็พูดว่า ลูกหลานเอ้ยอย่าค้นหาให้เหนื่อยเลยอสูรถ้ำมันเรียกตัวไปแล้วเจ้าผีร้ายตนนั้นมันกลับคืนมาแล้วปีต่อไป ก็จะต้องเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำอีกพวกแกจงระวังตัวไว้เถอะ พวกลูกหลานชาวบ้านทั้งหลายเมื่อได้ยินผู้เฒ่าอายุ91 ปีพูดบอกเช่นนั้นก็ต่างพากันหวาดกลัว เพราะต่างเชื่อแล้วว่าเห็นแล้วว่าอสูรถ้ำตนนั้นมีอยู่จริง ปีต่อมาส่างอุ่นเปิงได้รับการติดต่อสั่งซื้อน้ำผึ้งป่าจากพ่อค้าที่อยู่ทางเชียงใหม่เป็นจำนวนมาก น้ำผึ้งป่ามีราคาดีเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งแถวล้านนาเชียงใหม่และพวกพ่อค้าชาวฝรั่งอังกฤษที่เมืองมะละแหม่งเป็นอย่างยิ่ง ส่างอุ่นเปิงจึงออกไปเที่ยวแสวงหาน้ำผึ้งตั้งแต่เนิ่นๆเขาเที่ยวเดินทางไปดอยโน้นดอยนี้ผูกมิตรไมตรีกับชาวดอยที่มีอาชีพทางหาน้ำผึ้งไว้โดยทั่วเขาสั่งจองและมัดจำน้ำผึ้งจากหมู่บ้านต่างๆไว้ล่วงหน้าบอกว่า หากถึงเดือนห้าขอให้ชาวดอยที่มีน้ำผึ้งนำน้ำผึ้งลงดอยไปส่งให้เขาที่ท่าเรือบ้านแม่สามแลบเขาจะรอคอยรับซื้ออยู่ที่นั่น วันนั้นส่างอุ่นเปิงและจายโพได้ข้ามแม่น้ำสาละวินเดินทางไปยังหมู่บ้านกอทูเลโดยมีชาวกะเหรี่ยงพื้นเมืองคนหนึ่งนำพาไปเพื่อติดต่อซื้อขายน้ำผึ้งป่าที่มีอยู่มากในหมู่บ้านกลางดงดอยกอทูเลลี้ลับแห่งนั้น วันที่ส่างอุ่นเปิงและจายโพไปถึงเป็นวันแรม1ค่ำเดือนยี่พอดีเมื่อไปถึงก็ได้พบกับเหตุการณ์ความโกลาหลวุ่นวายของชาวบ้านหมู่นั้น ชาวบ้านจำนวนมากกำลังพากันอพยพหลบภัยจากอาถรรพ์อสูรร้ายในถ้ำ ซึ่งคืนชีพขึ้นมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วชาวบ้านส่วนใหญ่อพยพไปเหลือเฝ้าหมู่บ้านอยู่เพียงส่วนน้อย ส่างอุ่นเปิงได้ทราบเรื่องราวความหวาดกลัวของชาวบ้านดังนั้นแล้วก็ตรงไปยังบ้านของผู้เฒ่าเก่อและรับฟังเรื่องราวของอสูรร้ายในถ้ำ ที่คืนชีพตนนั้นซึ่งผู้เฒ่าได้เล่าให้ฟัง ส่างอุ่นเปิงไปพักที่สำนักสงฆ์หลังหมู่บ้านซึ่งมีพระสองรูปพักอยู่ ผู้เฒ่าเก่อและชาวบ้าน 6-7 คนพากันมารวมอยู่ที่สำนักสงฆ์อยู่เป็นเพื่อนกันเตรียมตัวระวังเหตุการณ์ร้ายซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นด้วยจิตใจอันสั่นระทึก ผู้เฒ่าเก่อให้ลูกหลานที่เหลืออยู่ช่วยกันก่อกองไฟจนลุกโชนสว่างโพลงไปทั่วลานดินหน้าสำนักสงฆ์แล้วนั่งบ้างนอนบ้างระแวดระวังอยู่บนศาลาไม้หลังใหญ่ ส่างอุ่นเปิงและจายโพก็นอนอยู่บนนั้นด้วยครั้นพอใกล้เที่ยงคืนเท่านั้นจู่ๆพวกหมาที่อยู่ในหมู่บ้านก็พากันเห่าหอนเสียงโหยหวนนกแสก 2-3 ตัวบินร่อนออกมาจากภูดอยเข้าสู่หมู่บ้านแล้วส่งเสียงร้องเรียกขวัญผู้เฒ่าเก่อได้ยินก็อุทานว่า มันกำลังจะมาแล้วเจ้าอสูรถ้ำตนนั้น พูดแล้วก็ตัวสั่นเทิมด้วยความหวาดกลัวนั่งเบียดกันเป็นกลุ่มรวมกันอยู่บนศาลา พระสองรูปก็เอาจีวรคลุมหัวคลุมตัวเงียบงันใจสั่นระรัวกันไปทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วอึดใจต่อมาเสียงอสูรถ้ำตนนั้นก็คำรามร้องเสียงโหยหวนเขย่าขวัญของทุกๆคนจนแทบจะเป็นบ้าคลั่งอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า ส่างอุ่นเปิงสะพายย่ามลุกเดินลงจากศาลาไปยืนอยู่ข้างกองไฟกลางลานดิน ผู้เฒ่าเกิดและชาวบ้านต่างพากันร้องว่า นายฮ้อยอย่าลงไปกลับขึ้นมาเดี๋ยวอสูรตนนั้นมันจะแลเห็นจะเกิดอันตราย ส่างอุ่นเปิงก็บอกทุกๆคนขึ้นว่า ผู้เฒ่าเราไม่กลัวมันหรอกหากมันมาเราจะขับไล่มันไป ส่างอุ่นเปิงร้องบอกทุกๆคนจ่ายโพก้าวตามไปยืนอยู่ข้างๆส่างอุ่นเปิงอีกคน คนอื่นๆรวมทั้งผู้เฒ่าเก่อต่างก็พากันตามลงไปเช่นเดียวกัน แล้วอสูรถ้ำตนนั้น ก็ส่งเสียงขับรามก้องใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา มันปรากฏตัวแล้ว ตัวของมันดำทะมึนสูงใหญ่เลยยอดไม้ ตาทั้งคู่แดงลุกโพลงราวกับดวงไฟที่เจิดจ้า กลิ่นสาบสางโชยฟุ้งตลบจนแทบจะสำลัก นกแสกผีบริวารของมันก็บินร่อนโฉบวนเวียนอสูรร้ายแหงนหน้าขึ้นท้องฟ้าซึ่งดวงจันทร์แรมลอยคว้างอยู่เหนือหัวมันส่งเสียงคำรามร้อง ครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกๆคนได้ยินและได้เห็นก็สะดุ้งตัวสั่นใจสั่นแทบจะขาดใจ ส่างอุ่นเปิงยืนจ้องมองดูมันแล้วตะโกนลั่นว่า เจ้าผีร้ายอย่ามาทำร้ายเรียกขวัญผู้คนจงกลับไป สิ้นเสียงของส่างอุ่นเปิงพลันเจ้าอสูรร้ายตนนั้นก็กลับมีอาการดุร้ายเพิ่มมากขึ้นมันคำรามร้องดังรุนแรงบันดาลกลิ่นให้เหม็นสาบสางจนหลายๆคนสุดที่จะทนทานหวีดร้องขึ้นด้วยความตกใจกลัวส่างอุ่นเปิงเห็นดังนั้นก็ตัดสินใจใช้ควายมนธนูอาคมซึ่งหลวงพ่อครูบาทูนะประสิทธิ์ประสาทไว้ให้ออกมาขับไล่มันทันทีเขาปล่อยควายธนูออกไปพูดสั่งว่า ควายธนูอาคมจงพากันไปกำราบกำจัดอสูรร้ายตนนั้นให้สิ้นฤทธิ์จงไปจงไป สิ้นเสียงสั่งของส่างอุ่นเปิงควายธนูอาคมสองตัวก็พุ่งวูบออกไปกลายเป็นควายผีตัวมหึมาสูงใหญ่ดำทะมึนราวกับโขดหิน ผู้คนที่แลเห็นต่างตกตะลึงพรึงเพริดแทบไม่เชื่อในสายตาควายธนูสีดำเขางงแหลมคมสองตัวโผพุ่งเข้าใส่ผีร้ายอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าตัวที่เข้าถึงก่อนแกว่งหัวก้มขวิดตักอย่างรุนแรงจนร่างของอสูรร้ายเซถลาส่งเสียงหวีดร้องโหยหวน แล้วอีกตัวหนึ่งก็พุ่งเข้าไปขวิดซ้ำร่างของเจ้าอสูรถ้ำกระเด็นลอยขึ้นปลิวไปราวกับนกปีกหักเสียงควายธนูสองตัวพ่นลมออกจากจมูกอย่างดุร้ายดังฟึดฟึดฟึด ช่วยกันชนช่วยกันงัดช่วยกันขวิดด้วยเขาแหลมขณะที่อสูรถ้ำก็ส่งเสียงหวีดร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดมันเป็นภาพที่ทุกๆคนเห็นแล้วต่างสยองขวัญใจสั่นระทึก อสูรร้ายตนนั้นพยายามจะต่อสู้ปัดป้องแต่ต้านทานแรงของควายธนูอาคมสองตัวนั้นไม่ได้เลย ในที่สุดมันก็ปลิวคว้างร่วงหล่นลงมาตกแน่นิ่งอยู่กลางดินดิ้นไปดิ้นมาตัวค่อยๆเล็กลงเล็กลง จากภาพเงาที่ทะมึนสูงใหญ่ราวกับยักษ์ปักกะลันก็กลับกลายย่อเล็กลงเหลือเพียงขนาดเท่าคนธรรมดา แล้วบัดดลนั้นควายธนูสองตัวก็หยุดนิ่งแกว่งหัวแกว่งเขากุกกักกุกกักเห็นดวงตาวาววับ ควายธนูอาคมพอแล้วจงกลับมาจงกลับมาเถอะ สิ้นเสียงร้องบอกของส่างอุ่นเปิง เขายื่นมือแบออกไปพลันร่างของควายธนูอาคมทั้งสองตัวก็พุ่งวูบคืนมากลายเป็นควายที่สานด้วยหวายอาคมตัวเล็กๆยืนนิ่งอยู่เป็นที่น่าอัศจรรย์ ส่างอุ่นเปิงก้าวเดินไปยังร่างของอสูรถ้ำมันนอนหงายตาเหลือกค้างรูปร่างของมันเป็นเพียงศพแห้งๆหนังหุ้มกระดูกที่ท้องที่ลำตัวแขนขาของมันทะลุเป็นรูฉีกขาดกระรุ่งกระริ่งไม่มีชิ้นดีเพราะคมเขาของควายธนูที่ขวิดแทงจนพรุนไปทั้งตัว มันตายแล้ว ฤทธิ์ร้ายของมันถูกควายธนูของเราทำลายไม่เหลือแล้ว แล้วส่างอุ่นเปิงก็ชวนจายโพและชาวบ้านพากันขนฟืนแห้งๆไปกองทับถมร่างร้ายสยองขวัญของอสูรถ้ำตนนั้นไว้ จากนั้นก็ช่วยกันจุดไฟเผาจนเปลวไฟลุกโชติช่วงแดงฉานท่ามกลางแสงจันทร์แรมยามดึกและบรรยากาศที่อย่าเยือกเย็นนกแสกสองสามตัวบินร่อนร้องวนเวียนอยู่บนฟ้าพักหนึ่ง พอไฟมอดร่างของอสูรถ้ำก็เหลือเพียงเถ้าถ่านนกแสกกลุ่มนั้นก็พากันบินร้องห่างไปห่างไปหายไปบนท้องฟ้า และนับตั้งแต่นั้นมาอสูรถ้ำกอทูเลที่ดุร้ายก็สูญหายไปเหลือเพียงตำนาน เดือน5ปีนั้นและปีต่อๆมา ส่างอุ่นเปิงได้รับน้ำผึ้งป่ารสหอมหวานเป็นน้ำผึ้งแท้ๆบริสุทธิ์จากชาวดอยบ้านกอทูเลและดอยใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก น้ำผึ้งป่าของส่างอุ่นเปิงที่นำไปขายยังกาดหลวงเชียงใหม่มีราคาดีที่สุดมีคุณภาพดีที่สุด ทำให้ส่างอุ่นเปิงได้รับเงินจากการค้าน้ำผึ้งเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวฐานะที่มั่งคั่งอยู่แต่เดิมแล้วก็กลับยิ่งมั่งคั่งมั่นคงยิ่งขึ้น ส่างอุ่นเปิงแบ่งรายได้ให้แก่ลูกน้องกองวัวตางของเขาทุกๆคนอย่างเหมาะสมเท่าเทียมกันเป็นที่พออกพอใจของทุกๆคน และเงินที่เหลือนั้นส่วนหนึ่งเขาได้นำไปสมทบทุนมอบถวายให้แก่วัดต่างๆในเมืองแม่ฮ่องสอนหลายวัดเช่นวัดพระธาตุดอยกองมูวัดก้ำก่อวัดหัวเวียงวัดปางหมูวัดจองกลางและวัดจองคำ ชื่อเสียงของส่างอุ่นเปิงคุณความดีของส่างอุ่นเปิงฟุ้งขจรไปทั่วเมือง โดยเฉพาะในหมู่ของพระเจ้าพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาทุกคนต่างพูดร่ำลือสรรเสริญเป็นเสียงเดียวกันว่า นายฮ้อยส่างอุ่นเปิงนี้เป็นคนหนุ่มที่ใจบุญใจกุศลนักยากที่จะหาใครเสมอเหมือน สาธุสาธุขออนุโมทนา ขออนุโมทนา